สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ บันทึกวิดีโอนะคะ เป็นบันทึกวิดีโอ ณที่แห่งนี้ก็คือเป็นแหล่งทอผ้านะคะของบ้านสวาย หมู่ที่ห้าตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็คือที่เดิม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง นะคะ ขอแนะนำเพจเราอีกครั้งหนึ่งค่ะคือ เพจเราได้ตั้ง เป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วนะคะ คือเราก็ รวมกลุ่มแม่บ้านกันนะคะ ในส่วนของชุมชนประมาณ ห้า หก เจ็ด ชุมชน โอ้ไม่ใช่ขอขออภัยค่ะ ประมาณ ห้า หก เจ็ด หมู่นะคะ แล้วก็มี ห้า หก เจ็ด คนนะคะ ก็มารวมตัวกันนะคะ ก็คือเขาก็ได้ทอผ้าไหมกันนะคะ วันนี้ เราก็ได้เอา certificate นะคะ เป็น ในส่วนของที่เราได้รับ เครื่องหมายรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ประเภทไทยซิลเป็นตราเครื่องหมายนกยูงสีน้ำเงิน อันนี้คือกลุ่มของเราได้รับแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของข้อกำหนดอะไรเกี่ยวกับตรานกยูงสีน้ำเงินก็จะมีข้อกำหนดในส่วนราชการ และก็หน่วยงานราชการก็ได้เอา cer ตัวนี้มามอบให้ที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้น ความไว้ใจระดับหนึ่งจาก ลูกค้านะคะก็สามารถมั่นใจได้นะคะว่า เราเดิน ทางไปในทางที่เป็นมาตรฐานนะคะ ผ้าไหมของบ้านเรานะคะเป็นผ้าไหมของ บ้านสวายนะคะบ้านสวายตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเพราะฉะนั้น ไว้ใจได้เลยว่า เราทำงานนี้อยู่ภายใต้มาตรฐานนะคะคือเราเดินไปสู่มาตรฐานที่ที่เป็น อย่างเช่น การย้อมสีตกใช่ไหมคะ ก็คือต้องอยู่ในมาตรฐานของเขาว่าตกแค่ไหน นะคะ ถึงจะสามารถที่จะได้รับการรับรองได้ถ้าเกิดว่า ไม่ได้นะคะก็รอรอบใหม่ <laughs> เราก็ต้องผลิตใหม่นะคะเพื่อให้ได้ว่าเออเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ครั้งแรกเลยก็ คือครั้งแรกได้เพราะว่าเป็นสบายลึกคือสบายลึกมันจะเป็นสบายสีขาว อะไรเงี้ยเขาย้อมสีธรรมชาติมามาตั้งแต่แรกก็ได้แต่พอรอบสองรู้สึกว่าเกินเราก็ต้อง รอรอบใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเราต้องพยายามไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะได้งานที่มีคุณภาพกลับไปสู่ลูกค้านะคะ อันนี้คือ certificate นะคะในหน่วยงานราชการ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่ติดตามเพจของเรานะคะก็สามารถไว้ใจเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผ่อนสินค้าก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ไว้ใจนะคะเราไม่ยกบ้านไปไหน <laughs> แล้วก็ไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองนะคะ เอ่ออันนี้อันนี้เป็นการอัดวิดีโอนะคะก็อาจจะเอ่อเสียงเสียงภายนอกจะเข้ามาเยอะนิดหนึ่งนะคะวันนี้เราจะนำเสนอนะคะในงานของ ราชรถม้านะคะ ลำใหญ่มากโอ้ตลอดนะคะ ลำใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ลำใหญ่มากเป็นงานหกตะกอนะคะ นี่ค่ะ เป็นงานหกตะกอคือย้อมสีแบบ สุดยอดเลยนะคะลำเก้าสิบเก้าและทอสอดริมด้วยเนี่ยในการทอสอดริมนะคะ ในการทอสอดริมนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะเนี่ยทอสอดริมนะคะ ก็ นี่เป็นงาน ลำเก้าสิบเก้านะคะเป็นลายราชรถม้านะคะ ลายราชรถม้า คือลายนี้นะคะ บอกได้เลยว่า เป็นลายที่ คือเป็นมงคลนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะ เอ่อมอบผ้าผืนนี้ให้กับอีกระดับหนึ่งนะคะท่านเชื่อไหมว่า สามารถที่แบบทำให้ชีวิตเราแบบ เปลี่ยนได้อะคือจากที่เคยอยู่ตำแหน่งแบบนี้อัพตำแหน่งได้ นะคะอันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่เป็นครูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเขาเคยมีให้มาแล้วนะคะก็คือต้องให้ด้วยใจด้วยนะคะ คือการมอบของขวัญนี่เป็นอะไรที่แบบ คนรับรู้สึกดีอะค่ะเนี่ยเห็นไหมคะราชรถม้าก็ชื่อชื่อชื่อในความหมายของตัวนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าราชรถม้าคือราชรถมารับเลยนะคะปราสาท มีปราสาทมีเทวดาด้วยนะคะคือลายนี้เป็นลายที่มงคลมากนะคะ ลายมีหน้านางชายครุยนะคะขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ขนาดหนึ่งคูณสองเมตร นะคะขนาดหนึ่งคูณสองเมตร งานหกตะกอยกดอกลูกแก้วดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าเห็นไหมคะเนี่ยคือมิติของผ้านะคะผ้าไหมข้อดีของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะคือเวลาเขาทอปุ๊บจะมีการยกดอกนะคะตรงนี้เขาเรียกว่ายกดอกนะคะนี่ค่ะ เนี่ยคือถ้าผ้าทั่วไปก็จะเรียบไม่มีเสริมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ในการยกดอกของเขานะคะเวลาเขาทอเนี่ยอย่างสามตะกอเหยียบหอกก็คือที่เขาเรียกว่าก้นหอยอ่ะ มันเป็นภาษาเขมรเหยียบหอกเจียนเจียนหอกเจียนหอกแต่ภาษาไทยมาปุ๊บมันก็จะ เป็นลักษณะเหยียบหอกเหมือนหอกกลางอากาศไม่ใช่นะคะมันเป็นภาษาเขมรนะคะแล้ว ถ้าเป็นงานแปดตะกอก็ยิ่งยากมากขึ้นนะคะทอก็ยากมากขึ้นหกตะกอว่ายากแล้ว สองสาม คืองานบ้านเราจะเป็นสองตะกอสามตะกอและหกตะกอคือนิยมมากแบบนี้เลยแล้วก็แปดตะกอแปดตะกอนี้จะทอน้อยมากนะคะ แต่พื้นนี้เป็นงานหกตะกอนะคะแปดตะกอนี่คือยากมากกว่านะคะ วันหนึ่งนี่ได้แบบนิดเดียวนะคะคือเนี่ยนะคะ คืองานผืนนี้นะคะเป็นหน้านางชายครุยนะคะก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ราคาเบามากนะคะเพราะเราอยู่ในส่วนของแหล่งทอนะคะคือผู้ผลิตพบผู้บริโภคเลยนะคะ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ ราคา นะคะคือมัดยากมากนะคะลำลำเยอะลำเยอะราคาก็ เอ่อราคาอยู่ในหมู่บ้านก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเพจที่เขาดูเยอะๆก็ไม่น่าจะใช่ นะคะนี่คือปราสาท ราชรถม้าคือพูดสั้นๆราชรถม้านะคะ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ ตอนนี้นะคะเขากำลังฮิตเรื่องโฮลกันนะคะศูนย์ต่อไปนะคะ อ่า <laughs> ผืนเมื่อกี้ราชรถม้านะคะคืออยากให้ลูกค้าจำเป็นลักษณะลายมากกว่านะคะราชรถม้าบางคนบอกว่าหนึ่งสองสามโห บางทีหนึ่งสองสามสำหรับงานที่เพจผ้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเรามัน <laughs> ชัดเจนอยู่แล้วคืออยากให้ลูกค้าเรียนรู้ไปด้วยกันดีกว่านะคะในส่วนของความงามบางครั้งเราต้องมีความรู้นะคะว่าคือหลายๆคนอาจจะ ดูเพจอื่นมาเยอะนะคะ ทีนี้เพจเราเพิ่งเจออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ ซี เอฟ ดูนะคะอาจจะเบื้องต้น ซี เอฟ ผ้าพันคอไปก่อนก็ได้นะคะมาไปดูผ้านะคะว่าว่าผ้าบ้านเราเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ค่อยมาใหญ่ๆขึ้นเพื่อความไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าตากรรมการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเราเราเราชอบแบบนั้นมากกว่า แบบบางทีบางคนนะอู้อันนี้ก็สวยๆแบบ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ อะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะไม่ชอบตอนหลังก็ได้นะคะเพราะว่าเราบอกว่าของเราสวย คือผ้าไหมสวยทุกเพจเนาะ แต่เราก็ยืนหนึ่งว่าของเราสวย เก้าสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ที่เคยซื้อแล้วนะคะบอกว่าของเราสวยนะคะจุดศูนย์เก้าเราไว้สำหรับคนที่ไม่ชอบ แนวด้านนี้นะคะก็ก็มีอยู่เหมือนกันนะคะอโฮนะคะเนี่ยข้างในนะคะข้างในจะเป็นอย่างนี้ นี่ข้างนอกนะคะ เป็นงานสามตะกอทอเหยียบเหาะนะคะโฮเดี๋ยวนี้เขาดังมาก <laughs> เขาขึ้นบัญชีเป็นมรดกทางภูมิปัญญาไปแล้วของประเทศนะกระทรวงวัฒนธรรมนะสวยมาก และทอหนาด้วยนะคะเป็นงานสามตะกอทอเหยียบเหาะ นะคะ เส้นเส้นพุ่งอ่ะเป็นไหมบ้านนะคะเส้นพุ่งเป็นไหมบ้าน นะคะ คือคือหนาไปทางค่อนข้างหนาเลยนะคะ เนี่ยสามตะกอทอเหยียบเหาะเนี่ยลักษณะการเหยียบเหาะที่เขาบอกก้นหอยมันจะเป็นลักษณะเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้เนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าเหยียบเหาะนะคะเนี่ยเจนเจนฮะเวลาเขาเหยียบทอใช่ไหมหนึ่งสองสามแล้วก็กลับมาก็คือ สองหนึ่งสามสองหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้หนึ่งสองสามเขาไม่ได้กลับมาหนึ่งสองสามอีกหนึ่งสองสามอีกไม่ใช่คือเวลาเขาเหยียบหนึ่งสองสามแล้วเสร็จก็จะเป็น สามสองหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ สำหรับ ผ้าผืนนี้นะคะ อันนี้เรียกลายโฮนะคะ ที่เขานิยมอยู่นะคะเป็นแบบ โฮบันเตือดนะคะอันนี้โฮบันเตือด โฮบันเตือดนะคะเป็นงานสามตะกอดูใกล้ๆเลยนะคะสวยมาก นะคะ คือลักษณะลาย คือเขาไม่ได้เพิ่งทอนะก็ทอเมื่อเก้าปีที่แล้วนะคะแล้วก็ประมาณว่า เก็บไว้ เวลาเราทอเราก็จะเก็บไว้ให้ลูกสาวคนนี้ให้ลูกสาวคนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็ต่างหมด คือหนึ่งป่วยนะคะต้องเอามาใช้ก็คือเอามาขายนะคะคือในกลุ่มของเรานี่แหละค่ะไม่ได้ว่าฝากขายหรือว่าอะไรในกลุ่มงานงานในกลุ่มของเรานะคะ นี่ค่ะ นะคะสวยมากนะคะคือหนึ่งไม่สบายนะคะไม่สบายก็ต้องเอามาคือลาย คนพิถีแถบบ้านเรานะคะก็คือว่า สมัยแต่ก่อนเนาะเวลาเขาทอเนี่ยจะไม่มีการขายเกิดขึ้นนะคะ จนมารุ่นหลังนี่แหละนะคะถึงได้มีการค้าเกิดขึ้นคือเหมือนหน่วยราชการเขาส่งเสริมด้วยนะคะก็เลยเกิดมีการค้าขายขึ้นมาแต่ก่อนนี่ทอเก็บทอเอาไว้รับไหว้นะคะรับไหว้เหมือนเรามีลูกสาวเนี่ย เราจะต้องมีทอผ้าไว้คือชีวิตชีวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะคะก็ก็จะ ทุ่มเทไปกับเรื่องอย่างเงี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอย่างเช่นหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมาเป็นการ ทอผ้าโดยส่วนใหญ่นะเขาทุ่มเทมากเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่างานสมัยก่อนน่ะเทียบกับงานปัจจุบันไม่ได้เลยคืองานสมัยก่อนนี่แบบโอ้โหสุดๆนะคะย้อมคลั่งย้อมเข แล้วไอ้ ถ้าเป็นเคมีของเขาสมัยก่อนก็ค่อนข้างที่จะดีแต่เดี๋ยวนี้สีไม่เหมือนกันแล้วนะคะถ้าเป็นเคมีสีก็ ให้แบบเหมือนก่อนไม่ได้นะคะสั่งสีให้แบบเดียวกันไม่ได้เลยนะคะ สวยมากนะคะ โฮโฮเป็นลายที่นิยมนะคะ เป็นลายที่นิยมมากก็คือว่า เป็นลายที่มัดยากนะเพราะมันเต็มลายมันเต็มเห็นไหมการมัดของเขา เห็นไหมคะคือห้ามซึมห้ามอะไรคือแบบต้องต้องผู้เชี่ยวชาญจริงๆต้องคนเป็นด้านโฮเขาถึงจะสามารถมัดได้นะคะแล้วก็เป็นลายที่นิยมที่สุดเป็นลายที่เป็นมงคลโฮแปลว่าไหลนะคะคือ ถ้านุ่งโฮแล้วแบบจิตใจวันนั้นดีสภาพการงานไหลราบรื่นอันนี้ต้องลองนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อไหมคะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆนะคะโฮมันเป็นเป็นลายมงคลนะคะ ลายมงคลเวลาใส่ไปวัดใส่แค่ไปวัดกลับมาคือผึ่งอะไรอย่างเงี้ยในการถนอมผ้าของบ้านเรานะคะก็จะเป็นแนวแบบนี้วันนี้วันพระ นะคะก็สวมชุดไปวัดมาซะเลยนะคะ ก็ราคานะคะ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ สี่พันสองร้อย บาท ราคาเบาอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ เอ่อวันนี้มีเด็ก <laughs> สามตะกอเลยนะคะ สามตะกอทอเหยียบหอกเหมือนการสอดริมบนล่างดูการสอดริมของเขานะคะคนฝีมือดีนะคะการสอดริมจะเป็นอย่างเงี้ย นะคะเห็นไหมคะ แล้วแบบเอ่อพื้นนี้เขาเรียกว่าลาย ลายปรางตุ้ยนะคะลายปรางตุ้ยต้องขอทับศัพท์จริงนะคะเพราะแถบบ้านเราต้องเป็นอย่างนี้นะคะลายปรางตุ้ยสีจะเป็นแบบสีแดงเม็ดมะขามนะคะจะออกหม่นๆนิดนึงนะคะถ้าเทียบถ้าเทียบกับที่เป็นแบบมัดเหลืองอ่ะนะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะเชิงตีนสัตว์นะคะเป็นเอ่อแบบนี้เขาเรียกเชิงตีนสัตว์นะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ลายปรางตุ้ยสีจะเป็นแบบสีแดงเม็ดมะขามนะคะถ้าเทียบกับประเภทที่มัดเหลืองแล้วนะคะก็จะเป็น <coughs> มัดเหลืองก็เนี่ยประมาณ ถ้าเทียบกับอ่าตัวนี้เป็นดอกมะเขือใช่ไหมคะตัวนี้เป็นปรางตุ้ยจะสีสีเห็นไหมคะ สีจะต่างกันนะคะ มัดเหลืองนี่เราจำหน่าย <laughs> จำหน่ายไปไปแล้วนะคะ ต้องดูเทียบกันก่อนสีสีมันสีมันเป็นแบบแดงเม็ดมะขามนะคะ สีแดง เนี่ยคือสีคลาสสิกนะคะสีนี้ ไม่ค่อยมีทำกันนะคะคือมันจะออกแตกต่างเลยอะถ้ามัดเหลืองนะคะ ก็มีเทียบตัวนี้ เดี๋ยวดูเทียบตัวนี้ นะคะสีแบบคือโอเคมากสีแดงเม็ดมะขามคือตุ่นๆนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นมาแนวนี้นะคะ นะเอ่อเป็นงานสามตะกอนะคะคือสวยมาก คือใส่ได้ทุกสีผิว ใส่ได้ทุกสีผิวนะคะมันจะออกคลาสสิกนิดนึงนะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะเป็นงานสามตะกอทอเหยียบหอบนะคะแล้วสอดริมบนล่างด้วยสวย ทอได้สวยนะคะต้องยอมรับว่างานสามตะกอนะคะของบ้านเรานะคะก็ คือถ้าเทียบกับที่อื่นยอมรับว่าราคาเราสูง แต่ถ้าท่านได้ได้ ซี เอฟ ของเพจอื่นแล้วนะคะ อยากให้ ซี เอฟ เพจเราดูนะคะว่าสามตะกอกับเพจเขาเป็นยังไงแล้วเราชอบแบบไหนนะคะ คือเดี๋ยวจะหาว่าแม่ค้าคุย <laughs> จะหาว่าแม่ค้าคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ใครๆก็ต้องบอกว่าของตัวเองสวยเนาะใครจะบอกว่าของตัวเองขี้เหร่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ อ่าสองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองพัน สองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับท่านท่านที่ชอบนะคะ เอ่อมาดูปากกาตรอปบ้างนะ <coughs> ปากกาตรอปเป็นงานหกตะกอ หกตะกอนะคะ คืออันนี้จะมีแบบเก็บขาวมาด้วยเห็นไหมคะ ปากกาตรอปเก็บขาวนะคะ <coughs> เห็นไหมคะ เก็บขาว แล้วสีก็จะเป็นแบบ ออกเหลืองเขียวนิดนึงนะคะสวยอยู่ นะคะเหลืองเขียวเป็นงานหกตะกอค่ะ สวยนะคะ เชิงเห็นไหมคะเชิงสังเกตว่าเชิงเนี่ยมันจะเป็นเชิงโบราณนะคะเนี่ยเชิงตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ย เชิงปากการุยนะคะตรงนี้เชิงปากการุยแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะคะนี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยว อ่าเป็นเชิงปากการุยนะคะปากกาตรอก วันนี้เรารู้สึกว่า จะมองไม่เห็นข้างล่างนะ <laughs> วันนี้เราบันทึกเป็นวิดีโอนะคะจะมองไม่ค่อยเห็นข้างล่างเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูสักครั้งนะคะก็จะไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะคะแล้วมีสอดริมบนล่างด้วยนะคะนี่ค่ะ สอดริมบนล่าง นะคะ นี่ค่ะ แล้วดูใกล้เลยนะคะ ดูใกล้เลยมันจะออกออกเป็นอย่างเงี้ยสีกล้องบันทึกวิดีโอก็น่าจะบวกลบนิดนึงนะคะ นี่ค่ะปากการุยเห็นไหมเชิงเชิงจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านจะเลียนแบบงานสมัยก่อนนะคะงานสมัยก่อนเชิงจะเป็นประมาณแนวนี้นะคะ นี่ค่ะ เอ่อคืองานที่มีเก็บขาวอย่างเงี้ยฮะค่อนข้างที่จะทำยากเพราะฉะนั้นราคาเขาจะแพงกว่านิดนึงแต่วันนี้หกตะกอกับราคาเมื่อกี้สามตะกอนะคะหนูให้ราคาเท่ากันเลย นะคะ ให้ราคาเท่ากันนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เป็นวันพระด้วย <coughs> โอ้เป็นวันพระ <coughs> พระที่สิบสี่มีนานะขออภัยด้วยนะคะคือแบบกินทำกับข้าววันนี้ อัดวิดีโอกลางวันนะคะ สิบสี่มีนานะคะก็ มีนำเสนอแค่นี้ก่อนนะคะก็ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะช่วยแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อากุญเจริญ